ตอนนี้ก็ เวลาประมาณตีห้าเศษๆกำลังจะออกเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงในการเดินทางไปครับ ระยะทางอีกยาวไกล ทางช่วงนี้ก็จะเป็นเขาตลอดนะ ขึ้นเขาลงเขา ทางโค้ง ครับระมัดระวังนะครับ ส่วนผมเองก็ ขับช้า ใช้ชีวิตแบบช้าๆแล้วครับช่วงนี้สโลไลฟ์ ไปเรื่อยๆนะฮะ ตลาดบ้านแยงครับ แยกขวาภูเรือเลยแยกซ้ายไปนาแห้ว ตอนนี้มาถึงด้านซ้ายแล้วนะครับ แยกขวาไปทาง อุดรสองร้อยสามสิบสี่เลยแปดสิบสามภูเรือสามสิบสามกิโล เราไปทางภูเรือนี่ครับ ชื่อหมู่บ้านหมู่หก หมายอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ ต้องเดินลุยป่าลงไป ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบกิโลนึง หมายสวยครับเป็นเกาะเป็นแก่งหินกลางน้ำเวลาน้ำ ลดระดับลง ก็จะเป็นเกาะเป็นแก่ง อยู่ เดี๋ยวลองดู นี่มีปลาอะไรเนี่ย ปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อย บ้านบุหม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย แก่งกลางแม่น้ำโขง แต่บังเอิญผมมาเจอ พี่เขากำลังขุดไส้เดือนอยู่พอดี กำลังจะออกไปตกปลากด เกาะกลางแม่น้ำโขงก็เลยขอสายพี่เข้ามาตรงนี้ น่ามากางเต็นท์จังเลย แต่ไกลฝั่งมากเลยครับ ไกลจากฝั่งเยอะ ไม้สวยไม้สวย ขอให้ได้ขอให้โดน สักทีเถอะ ปลาแม่น้ำโขงนี่ ใฝ่ฝันมานาน ขอหน่อยเถอะ กระดี่เหล็กค่อยๆเจอ ยกทิ้งยกปล่อย ตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ ปลาแม่น้ำโขง ตัวแรกในชีวิต ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไร ปรากฏว่า ติดหางซะด้วย ปลาแม่น้ำโขงตัวแรก นี่ ติดหางขึ้นมาเลย กด แรกว่าจะปล่อยไม่ปล่อยดีกว่า เก็บไปให้อ่อง สาวปลา น้ำโขงครับกลับแล้วบ๊ายบาย ได้ปลากดน้อยหนึ่งตัว สวยงาม มีปลาเบ็ดใหญ่ น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวไหลแรงมาก ดูครับ น้ำเชี่ยวเป็นแก่งเลย ชมความลม ลม ชมพระอาทิตย์ตกดิน ที่ริมโขงครับ